ตาสะพานว่าเพิ่งขึ้นเป็นฟ้าพุ่นน่ะแล้วว่าหมดเศร้าเนี่ย
ว่าน้ำขึ้นหลาย
ค่ะน้ำหลาย
วันตกเมื่อวานนี่ค่ำๆตกมาได้ลูกเขาเนี่ย เอาเมื่อเดียว
ออกมาตะเวนค่ะเบิ่งน้ำฝนตก2 มื้อ 3 มื้อขึ้นหลัง เบิ่งปริมาณน้ำเบิ่งน้ำอยู่ได้น้ำระบายบนอันนั้นเต็ม ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวคุณกำลังมาอยู่ในเดือนนี้ โอ้ยสิได้บ่เนาะเนี่ย วันนี้เราลองเบิ่งเพิ่นวานสิได้บ่ เพิ่นวานแหค่ะเพิ่นวาน โอ้
ได้บ่ล่ะตาท่านเลยบ้านด้วยน่ะ
เพิ่นได้บ่อ่านในถุงเพิ่นนะป้าน้ำเป็นฟ้าเลย
ฮะ
มื้อเช้าตากับมาบ้านเตี่ย โอ้อันนี้เป็นปลาว่านแหนบ่เนี่ย อ๋อ
ยกขึ้นยัง
ได้ปลาอีหยังตา
ปลากระเดือดปลาขาวปลา
ยก
มา
ปลาไหม
ไข่เต็มท้องเท่าน่ะ
เด้ บ่ได้เลยติตา บ่ถือจากตัว ปลาว่านเนี่ยออกน้ำขึ้น น้ำขึ้นพากันออกมาเบิ่งน้ำค่ะน้ำมันไหล
เอาไปปิ้งไหมบาง
ว้าวมีอยู่ตา
โชคดีแต่ว่าท่านได้วานเฮ็ดนาเนาะตา ทางหัวคนแห่น้ำล้น ไปใส่ มองใดอ่ะ ว่าน้ำล้นขึ้นมาเลยก็น่ะ มีรถซาเล้งสำรวจน้ำท่วม
ร้อยมา
พูดละเต้
ก่อนเราเปลี่ยน ไปไหนแล้วก็พี่อ้อนทั้งนั้นน่ะ ถ้าหลบก็ไม่ไปที่น้ำเสียง
ได้ลองไปเบิ่งลองไปเบิ่งโอ้โหน้ำเป็นฟ้าเลยอ่ะ ถึงว่าถึงได้เอ็มแล้วน่ะพูดละเต้
ก่อนเราเปลี่ยน ไปไหนแล้วก็พี่อ้อนทั้งนั้นน่ะ ถ้าหลบก็ไม่ไปที่น้ำเสียง
ได้ลองไปเบิ่งลองไปเบิ่ง โอ้โหน้ำเป็นฟ้าเลยอ่ะ ถึงว่าถึงได้เอ็มแล้วน่ะน้าลุง
ไปรับปลาสั่งปะ
น้าลุงเอ็มได้จาก
ไปตั้งสะดุ้งปลาสั่งปลาหาปลาเป็นสั่ง สั่งปอ
คนละดังเขียวอ้อม ป้าน้ำมาไหลใช่ไหม
ใครร้องเพลงร้องใหม่ได้แล้วพ่อใหญ่ เดือนห้าหน้าแรง ลมแรงซัดพามะม่วงร้องใหม่แล้วเดือนหกฝนตกลงมาน้ำกระทงสมท่าเป็นตาสะอ้อน
น้ำ
โกกเบิ้ง
แล้วมาเบิ่งน้ำแล้วใส่ด่าง
ได้ป่ะ
แต่
เอามึงนี่เด้ว่าไหนเป็นไงนะทางรถน่ะ
มองนี่มันบ่นั่น
จ้ะ
มองนี่บ่คือว่าหันดอก
น้ำเป็นฟ้าเลย
เบิ่งน้ำแกงจ้ะ เอาเข้าเจ้าใหญ่ไว้เพียน้ำเด้อ
พูดละเต้
ก่อนเราเกียน ทั้งนั้นไปเฮือนเป็นไหนนะเขาไปอ้อนทั้งนั้นนะ ถ้าหลบจะแล้วพี่ไปที่น้ำเปียง
ได้ลองไปเบิ้งลองไปเบิ้งโอ้โหน้ำเป็นฟ้าเลยอ่ะ
โอ
ถึงว่าถึงนายเอ็มหมดแล้วน่ะน้าลุง
้ เขาไปลัดปลาสร้างปะ
น้าลุงเอ็มนายจัก
ไปตั้งสะดุ้งปลาสร้างปะหาปลาไปเป็นสร้าง สร้างฟอ
โอ้บอกว่าเขาอ่อนดังเขาแบบลง
คนละดังเขียวอ้อม
มันท่วมหมดแล้วพุ่นน่ะ
ป้านน้ำมาไหลแท้เนี่ย
ใครร้องเพลงร้องใหม่ได้แล้วพ่อใหญ่ เดือนห้าหน้าแรง ลมแรงพัดพามะม่วงร้องใหม่แล้วเดือนหกฝนตกลงมาน้ำกระทงสมท่าไปตาสะอ้อนแบบ แก้งโศกเบิ้งกัน
นะ แล้วมาเบิ่งน้ำแล้วใส่ด่าง
ได้ป่ะ
แต่
เอามึงนี่เด้ว่าไหนเป็นไงนะทางรถน่ะ
มองนี่มันบ่นั่น
จ้ะ
มองนี่บ่คือว่าหันดอก
น้ำเป็นฟ้าเลย
เบิ่งน้ำแกงจ้ะ เอาเข้าเจ้าใหญ่ไว้เพียน้ำเด้อ
หัวน้องก้อนนะยาย
ออกมาเบิ่งทายกสะดุ้งน้ำพอค่ะเป็นฝ้าเต็มไปเบิด
แต่ว่าปลาบ้อนเยอะนะตั้งสะดุ้งที่เป็นตะเตือไป
ถึงฮอดสั่ งตะจักพ่อมพุทธนะวะตีนสั่งพุทธบ่า เป็นตาตั้งยกบ่ล่ะ
ไปจ้า
ขี่ไปเบิ่งบ่
ป้าเขาชี้รถไปเบิ่งป้าสนุกสิเลย
ไปขี่ไปสรวบท่าน้ำ
เย่เอาบ่เขาว่า
กับหนุ่มป่าบ่อนนะพุ่นน่ะ
นั่นน่ะเย่บางมึงรู้
แม่นบ่อน
ป่าบ่อน
เจ้าเอาแจนั่นคือเก่าสั่งจะเสียเกี่ยวมาน้ำหนูก็จะไปเกี่ยวแจเนี่ย
เออลองตั้งเบิ่งกันที
ปลาบ่อน
ใกล้ๆบ้านเฮาใกล้เถียงนาน้ำ
เย่ไปขึ้นไปสะดุ้งเนาะ
สะดุ้งไปสะดุ้งมัน
ไป
บ่ต้องไปไฟเนาะ
บ่
เออน้ำท่วมพริกแม่นอ่ะ
โค้งเลย
โอ้โ
เพราะว่า
นี่นะมอง
ห
ฝ่ายน่ะเฮ็ดจังไดมันก็ยกบ่ได้
นี่นะนี่ว่าเขายกปีไก่น่ะ
แมนแมน
เออ
นอนบ่อนอยู่ป่าบ่อนอยู่
นั่นพูดละ ไอ้อยากฮอดบ้านเดี๋ยวนี้
ไปค่ะ สำรวจได้พื้นที่แล้วที่พักกันกลับไปอุปกรณ์มายกสะดุ้ง
ใส่สุดเล่นน้ำมาเขาวิ่งออกมานะ
ป้าดูค่ะโมป่าลูกคอก พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งป่าลูกคอกพักกันออกมาสำรวจน้ำเราเห็นหมูป่าลูกคอกไปแล้วไปแล้วเป็นหมูไปแล้ว เป็นฟองน้ำขึ้นนะคะเป็นฟองน้ำ ค่ะ ป้า
อยู่นี่ก็บ้อนดี
ว่าแม่มันน่ะ
อุ้ยเห็น แม่มันน่ะ
แม่มันน่ะ โอ้ไปเอา
ปะปะ ปะ